ดีใจมากค่ะที่หลายคนชอบเมนูนี้ปอเปี๊ยะกล้วยหอมทอดเนย
ไม่เสียแรงนะคะที่ต่ายทดลองทำอยู่หลายรอบเพื่อเอาไอเดียมาแชร์กัน
ก่อนจะเริ่มทดลองต่ายก็ไปตามหากล้วยมาก่อนไปมาหลายเซเว่นเลยค่ะเพื่อคัดเลือกผลกล้วยที่มีลักษณะตรงๆเพราะถ้าผลที่โค้งงอเนี่ยจะห่อยากกว่าแล้วก็เลือกซื้อเนยถั่วแบบละเอียดมาแผ่นแป้งปอเปี๊ยะอันนี้ซื้อมาจากแมคโครใช้แผ่นแป้งครั้งละสองแผ่นทาเนยถั่วลงไปให้ทั่วทีแรกเนี่ยต่ายทดลองใส่แอลมอนด์ลงไปด้วยคิดว่าอาจจะช่วยเพิ่ม texture ให้ได้แต่ห่อเสร็จแล้วไม่สวยขรุขระเลยลองห่อแบบธรรมดาเรียบง่ายกล้วยและเนยถั่วกับแป้งสรุปว่าดีแต่ยังมีแต่ต่ายตั้งใจว่าจะทำขนมกิน สามถึงห้า ชิ้นและความตั้งใจแรกคือกะว่าจะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้นแหละกลายเป็นเมนูเจ้าปัญหาเลยบางทีหม้อทอดก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกเมนูก็ได้โดยเฉพาะปอเปี๊ยะกล้วยทอดวันนี้ดีก็คือรู้แล้วว่ารสชาติอร่อยแต่ก็ยังไม่ท้อนะคะไปซื้อกล้วยมาลองอีกรอบแล้วก็ซื้อเนยถั่วหยาบมาลองด้วยแถมลองใช้แป้งแผ่นเดียวอีกต่างหากแป้งแผ่นเดียวเนี่ยลองห่อแล้วมันนิ่มนะคะทอดยากใช้แป้งครั้งละสองแผ่นน่ะดีแล้ว
ยังติดใจนะคะเรื่องการทอดในหม้อทอดจากที่ใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบกล้วยพองระเบิดไวก็ลองใช้ไฟอ่อนหนึ่งร้อยหกสิบลองทาเนยดูค่ะสรุปว่าเอาไปทอดน่าจะดีสุดที่ทาเนยแล้วแป้งหอมเลยลองเอามาทอดกับเนยแต่ว่ามันจะไหม้ก่อนที่มันจะกรอบเลยได้วิธีนี้ค่ะทอดกับน้ำมันกรอบให้แป้งสุกก่อนแล้วก็ทอดเนยค่ะเพิ่มความหอมเอ้ยเมนูง่ายๆวันนี้ก็เสร็จเลยค่ะก็ต่ายก็ได้วิธีที่ดีที่สุดในการทำปอเปี๊ยะกล้วยหอมทอดเอามาแชร์เป็นไอเดียให้ทุกคนได้สำเร็จแล้วนี่เอามากินคู่กับนมข้นด้วยขอบอกเลยว่ายิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่